เช้านี้ที่สดใส เรามาถาม แฟนปีศาจแดงนะครับ วันนี้คนแรกตื่นเช้ามาก็ไม่ได้เจอใครแฟนปีศาจแดงนอกจากหลานชายตัวเองนะ หลานชายบังเกิดเกล้า อยากจะถามความรู้สึก นะ แฟนปีศาจแดง เมื่อคืนนะฮะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กับ บาเยิร์นมิวนิกเป็นไงมั้ง อธิบายดิเล่าให้ฟังดิ อาการเป็นไง น้ำ
ไม่ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย
ฮะ
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์คืออะไร
คือกะไปแล้ว ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ดูตอนแรกใช่ไหมแบบ
ตอนแรกไม่มีความหวังเลยเหรอ
เหมือนมีหวังเล็กๆอ่ะว่าแบบนัดนี้มันก็ต้องแบบ อย่างน้อยขอยันเสมอก็ยังดี
ยี่สิบห้านาทีแรกอะ ถามจากใจแฟนลิเวอร์พูลนะ ในใจโอ้ยเชี่ยมาดีว่ะ เตรียมเลยในในในใจอ่ะโอ้โหโดนแล้วมึงโดนกลับแล้วโดน รอเขาไปเยอะถ้ามาเสมอบาเยิร์นได้หรือมาชนะบาเยิร์นได้นี่โอ้โห บอกเลยว่าเช้านี้วุ่นวาย
ไปโดนง่ายไง
อ่ะ โอ้นานานะ โอ้นานานะ โอ้นานาโอ้โอ้นาโอ้นานานะ จริงนะจ๊อบเอาจริงนะตอนแรก
เปลี่ยนเกมแล้วก็เหมือนตอนที่เล่นกับไบรตันอ่ะ
เออเหมือนเลยเหมือนเลย
พอพอไปโดนลูกแรกลูกเดียวปุ๊บใช่ไหม
อืม
ไหลเหมือนเดิม
ไม่แล้วเหมือนตรงไหนหรือเปล่าเหมือนตัวนี้ว่าเปิดหัวมาเฮ้ยดีว่ะ
โดน เล่นดีฮะ
เออบาเยิร์นครองเกมไม่ได้แมนยูเฮ้ย นี่ในใจบ้านแมนบ้านบาเยิร์นนะเว้ย ไม่ใช่บ้านแมนยู ที่อาคิดนะ แต่ลูกนั้นอะ แว็บแรกที่ลูกนั้นเข้าไป จ๊อบอุทานอะไรไหมหรือว่าแบบ หรือรู้สึกยังไงอะแว็บแรกที่เข้าไปรู้สึกยังไง
เหมือนมันยังไม่ทันดูอ่ะแบบมันไม่คิดว่ามันจะเข้าอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็น โกปกติมันก็คงรับได้อะ หรือถ้าแบบมันมั่นใจ
แล้วนี่คือโกใส่ไข่พิเศษไม่ไม่ปกติเนี่ย
อ่า
มันยังไงอะหลังจากเข้าไปแล้ว
ก็โดน
รู้ว่าโดนอะรู้ว่าโดนกูก็เห็นว่าโดนแต่อาจจะถามจอว่าแวบแรกที่แบบพลุบเข้าไปที่ รู้สึกยังไงกับโอนาน่า
ก็คิด ความรู้สึกเดียวกับไบรตันอ่ะ แบบ เกมนั้นมัน แวบขึ้นมาเลย
ไม่แต่ไบรตันเขาก็ยังต่อเกมยังโอเคแต่ว่า
ใช่ ไม่แต่หมายถึงแบบถ้ามันโดน
อ๋อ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 
การที่มันโดนไวหรือมันโดนอะไรเงี้ยมันโดนง่ายๆอ่ะ
เออ ใช่
แล้วแล้วสักพักลูกสองก็ตามมาแบบ
มัน
มันง่ายอ่ะ
ลูกหนึ่งผ่านไปลูกสองลูกสามค่อยๆผ่านไป
แล้วก็บวกกับโดนในลูกจุดโทษใช่ไหม
อ่าแต่จุดโทษถามว่ามันมันก็แฮนด์อะเอาจริงถูกป่ะ
ก็ใช่
มันก็ใช่อะเถียงไม่ออกเพราะว่ามันก็แฮนด์บอลอะ แฮนด์บอลจะให้เตะมุมไง ใช่ป่ะ แต่ที่อาอาอามองเว็บแรกนะ เว็บแรกของแฟนลิเวอร์พูลมองเว็บแรกคือ ฮะ ตอนที่ยิงหนึ่งศูนย์นะอ่ะฮะ ระวังซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าเออซ้ายดีกว่าถูกต้อง บัตรบัตรบัตรถนนเขาไม่น่าใช้ได้ เรื่องของเราไป คือเว็บแรกที่อาที่โดนละอา ฮะ โดนอีกแล้ว คือแบบ คือ ความคาดเดานะตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มนะ อาจจะเล่า story ฟังคิดว่ายังไงก็แพ้ ถึงไม่ได้แช่งก็แพ้ด้วยศักยภาพของทีมต้องยอมรับก่อน ด้วยมวลสารที่อยู่ภายในทีม บรรยากาศของห้องแต่งตัวอาว่ายังไงแมนยูมันก็ไม่ได้ดีกว่าบาเยิร์นหรอกถูกปะล่ะ
ใช่ช่วงนี้มัน
และไปเยือนด้วย
ฟอร์มไม่ได้ดีอะไร
เออฟอร์มเฟิร์มอะไรเงี้ย นักตัวนักเตะแต่ก็คิดว่าเออน่าจะแพ้แหละ แต่อาไม่คิดว่ามันจะโดนแบบนี้
โดนง่ายใช่
เอออาไม่คิดว่าจะโดนง่ายลูกเนี้ยอังเดลนาน่า มันพลาดตรงไหนอะถ้าจอบดูอยู่มันพลาดตรงไหน
เหมือนมันกระชอกปะ
ไม่กระชอก
เหมือนมันรับแล้วแบบมัน ปิ้นเข้าไปอ่ะ
มันปลิ้นแต่คือทำไมมึงไม่ไม่ขยับตัวเองมาอยู่ในบอลไม่ได้แรงเลยนะจ๊อบ
เหมือนมันยืนไกลไปหน่อยฮะ
คือ เออมันยืนไกลไปหน่อย
แล้วแล้วลายมันล้มเนี่ย
ถูกต้อง มันยืนไกลไปหน่อยคือมันไม่ได้แรงแบบโอ้โหยิงแบบ บาติสตูต้ายิงหรือเจอราร์ดยิงที่แบบ แต่ลำพาดยิงแบบเฮ้ยฟับหาย บอลมัน วิถีมันควรรับได้หรือยัง
ก็คือมันพลาดอะแหละ
ใช่ เอาตรงๆถ้าถ้าให้มอง ไม่ได้ปั่นนะไม่ได้เสียมนะไม่ได้เสียมให้แฟนแมนยูแบบรู้สึกไม่ดีกับโอนาน่านะตอนแรกนะอายังคิดเข้าข้างโอนาน่านะเฮ้ยมึงต้องให้เกียรติเขา ให้เวลาเขาเพราะว่าเขา คือมึงยังรักเดวิดเดเคอามึงยังเทิดทูนเดวิดเดเคอา
ใช่
คนเล็กลิงเทวดา แต่ว่าเฮ้ยมึงก็ต้องเปิดโอกาสให้กับโลกมันเปลี่ยนไปอะอะไรบอลเวลามันผ่านไปมันก็ต้องยอมเปิดใจ เหมือนแบบพบรักใหม่อะถูกป่ะ อาก็ยังคิดว่าเฮ้ย อายังชอบ แมตช์ในอินเตอร์มิลานเจอกับมาดริดที่มันมันแบบมันนัดชิงชนะเลิศอะ อายังเห็นมันยังติดตาเลยว่าเฮ้ยโอนาน่าขึ้นมาคุมเกมขึ้นมาสวิตช์บอล
แต่เรื่องใช้เท้าก็คือแบบมันไม่มีปัญหาอะไรอะ
อ่ะใช่ใช่ใช่มันดีกว่าด้วย
ใช่
มันดีกว่าใครหลายๆคนในพรีเมียร์ลีกด้วย แต่เพียงแต่ว่า อืม ก็เริ่มมาเห็นด้วยกับแฟนแมนยูบางกลุ่มที่บอกว่า มัน งานหลักมึงต้องมึงต้องให้ได้ดีก่อนไหม
มันต้องมาก่อนใช่ไหม
<laughs> งานหลักคือมึง
เป็นประตูมันก็ต้องเซฟก่อน
เอองานหลักเออถูกต้องเป็นประตูมึงต้องเซฟก่อนงานหลักเอาให้ดีก่อน มึงอย่าเพิ่งไปทำงานพาร์ทไทม์แบบโอ้โหเลิศหรู งานหลักมึงยังทำไม่ดีเลยอ่ะก็เมื่อคืนเนี้ย เริ่มรู้สึกเห็นด้วย นิดๆว่าเออเฮ้ย แม่งมือมัน มันเหมือนมือมันลอยอ่ะมือมันแบบไม่มีแรงอ่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็คิดอย่างนั้นว่าเฮ้ย หรือใช่วะ นะ อ่ะโอเคหลังจากสองศูนย์ ความรู้สึกเด็กแมนยูสองศูนย์ตอนนั้นรู้สึกไง จบไหมครึ่งแรกจบสองศูนย์นี่คิดว่าพอแล้ว
ยัง
ยังมีหวัง
คิดว่ามันต้องมาอีกอะ
อ๋อ คิดว่าคิดว่า
มันต้องโดนอีกแน่
คิดว่า อ่าเอาคิดเหมือนกันว่าเออมันน่าจะมันน่าจะมีอีก
ๆมันมันไหลแล้วแบบ เวลามันโดนติดกันเงี้ย
อืม
สติมันจะหลุดตลอด
จริง
ทั้งๆที่แบบเริ่มมาดีนะแต่แบบพอโดนลูกหนึ่งปุ๊บเท่านั้นแหละ หลุด
หรือว่า เราจะแก้ไขยังไง ลองลองมา
แก้ไขคือ
แก้ไขตรงเนี้ยว่าเออยี่สิบห้านาทีแรกของแมนยูเนี่ยมันเล่นดีมากมันน่ากลัว ลองยื่นยื่นเรื่องไปทางฟีฟ่าไหมบอกเฮ้ยมึงเอายี่สิบห้ายี่สิบห้านาทีแรกมาไว้ยี่สิบห้านาทีสุดท้ายได้ไหม เพื่อเออเพื่อแฟนแมน
อ๋อสลับกันเงี้ยเหรอจะได้ไปเล่นดี
จะได้มาเล่นช่วงท้ายไงคือบี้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 ถ้าเอายี่สิบห้านาทีแรกมาไว้ยี่สิบห้านาทีสุดท้ายเมื่อคืนนี้แมนยูชนะ
สุดท้ายเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็เล่นดีนะ
<laughs>
หลังๆมันก็เล่นดีนะ
ทันไหมล่ะ
ก็ไม่ทัน ช่วงกลางไม่รู้หายไปไหน
ก็นี่ไง ก็นี่ไง ก็นี่ไงอาถึงบอกว่า มึงยื่นเรื่องกับฟีฟ่าเลย
แต่ที่ยิงได้สามลูกมันก็ เหมือนไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ถามว่าได้สามลูก <laughs> เออ
ต่อให้ยิงได้ตั้งสามลูกนะแต่มันก็แบบ
ยังไง
มันไม่ได้อะไรอะ เหมือนลูกเกมมัน
ไม่ได้ได้ไงก็ได้สามลูกไง
เหมือนลูกเกมมันไม่นี้อยู่แล้วไง
เฮ้ย กดประตูทีมเยือนยิงได้ในบาบาเยิร์นสาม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 ลูกเลย ไม่ดีตรงไหนนะ
เขาไม่ได้นับเหมือนเมื่อก่อนนะ เปลี่ยนกฎใหม่แล้ว
ไม่ไม่มีแล้ว เอาไปโกงไปโกงไม่มีแล้ว เพิ่งอาบน้ำมาปากก็จะซีดหน่อย ทาลิปมันนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย ลิปมันฝืดๆเหรอจ๊อบมันไม่ลื่นเหมือนแมนยูเมื่อคืนเลย
ปิดไลฟ์เลย
อืม อ้าวแฟนแมนยู รู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะคอมเมนต์กันมา รู้สึกยังไงกับทีมนะฮะ พูดได้นะระบายได้เราเป็นเพื่อนกันถึงแม้เราจะเชียร์บอลคนละทีมอย่างหลานเนี่ยเชียร์แมนยูหนูเชียร์ลิเวอร์แต่หนูก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ผลักไสไล่ส่งถึงขนาดจะต้องสาปแช่งแบบให้รู้สึกว่าแมนยูต้องตกต่ำไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ได้ขนาดนั้นรู้สึกว่าเออมันก็ มันก็เป็นวิถีชีวิตของของวิถีทางฟุตบอล อย่างที่หนูเคยบอกมันไม่มีใครหัวเราะได้สามร้อยสิบห้าวัน มันไม่มีใครที่เสียใจ ร้องไห้กับทีมตัวเองได้สามร้อยสิบห้าวันแต่ตอนนี้สองร้อยกว่าวันก็ยังเสียใจอยู่ไหม
จะสามร้อยแล้วนะ
สามร้อย ที่อามามารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช่แล้วจริงๆนะแมตช์เมื่อคืนนะเฉพาะแมตช์เมื่อคืนนะ ที่อารู้สึกจริงๆว่าไม่ใช่แล้วก็คือลูกสี่ลูกสี่นะมึงต้องอย่างน้อยมึงต้องปัดข้ามคานหรือจะอะไรเขาไม่ได้ยิงแรงนะ แต่ถ้าเป็นเดเคอา
ครับเออ
อ่ะอันนี้จาก
มันน่าจะมีปฏิกิริยาได้
จากใจลิเวอร์พูลเลยจากใจแฟนลิเวอร์พูลเมื่อคืนถ้าลูกสี่เป็นเดเคอาปัดข้ามคาน อาเชื่อปฏิกิริยาแบบปัดนี้อันนี้มันยิงแสกหน้าแบบ
แต่แต่ถ้ามองจริงมันก็ แอบยากแหละ ลูกลูกสุดท้ายอะ
ลูกสี่นะ
แต่ใช่แต่ลูกที่มันไม่ควรเสียก็คือลูกแรก
ลูกแรกไม่แต่ลูกสี่เอาวะด้วยวิถีของผู้รักษาประตูเขายิงตรงตัวมึง
อ่ามันตรงใช่ปฏิกิริยามันแบบอาจจะช้า
เข้าใจไหม เขายิงตรงตัวมึงอย่างน้อยมึงต้องปัดมึงต่อยมึงชกมึงอะไรก็ได้ให้มันออกไปจากนอกกรอบอ่ะ แต่นี่คือแบบเหมือนจะปัดก็ไม่กล้าไม่รู้นะความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นอาส่วนตัวก็คือเอามาเอามาเอามาแลกเปลี่ยนกันถูกป่ะ ที่อารู้สึกว่า เฮ้ยโอนาน่าแม่ง ไม่ใช่แล้วก็คือลูกสี่ อาว่า อาแฟนลิเวอร์พูลนะแต่อาว่าถ้าลูกสี่ดีเคอาอยู่เซฟได้
ก็อาจจะมีสิทธิ์ใช่
อ่ามีติดเซฟได้แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีติดเซฟได้ ซึ่งอาเคยเห็นลูกประหลาดประหลาดของ โอ้โหบางทีมันอยู่เสาแรกเสาเสาเสาซ้ายมือมันอะ
พุ่งมาปัดมือ
เออพุ่งมาปัดสามเหลี่ยมขวามืออาเคยเห็นไปแล้วอะ แม่งยิ่งกว่ากระบินกระวินบินได้อะ นี่อาถึงตั้งชื่อว่าเดเคอา
ใช่ไหม
คนเล็กลิงเทวดา มันเหมือนลิงอะเราปัดมันเซฟอะไรเงี้ย
มือมันไวฮะ
มันไหว นั่นไม่รู้นะไม่รู้นะหนูไม่ได้ปั่นหรือไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าถามหนู ลูกสี่ เดเคอาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ไม่ได้บอกนะว่าจะไม่เข้า แต่อาเชื่อว่า เดเคอาทำได้ดีกว่านี้แต่ลูกแรกเนี่ย
แล้วถ้าไม่โดนลูกนั้นมันก็ อย่างน้อยมันก็มีสิทธิ์เสมอ
เออ ใช่มันก็มีไม่
เพราะว่ามันตามหนึ่งลูกใช่ไหม
ถูกต้องอ่าถูกต้อง
แล้วแบบ ตั้งแต่เท่าไหร่นะสกอร์ สามสองป่ะ
ใช่ สามหนึ่ง
ตั้งแต่ อ่ะแล้วก็ไล่มาไง
อืม
บาเยิร์นมันก็เริ่มแบบอันนี้แล้ว
เริ่มเป๋
ใช่
อาคิดในใจเลยอะ
แล้วมันก็ได้ไวอีกอ่ะ
ได้ไว
อ่า
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าที่จ๊อบพูดไม่ใช่ตะกาว่าเฮ้ยถ้าลูกนั้นโอนาน่าปัดได้มันจะเป็นสามสามไม่ใช่นะ มันอาจจะชนะสามต่อเหมือนเดิมก็ได้แต่เพียงแต่ว่าคือ moment ที่จ๊อบกำลังพูดคือ
มันจะกดดันมากกว่านี้อ่าแล้วบาเยิร์นมันจะแบบรู้สึกกดดันมากกว่านี้
ใจกำลังมาเข้าใจไหม เป๋
แต่
ถ้ามึงตอนนั้นอะ
แต่พอมันโดนง่ายเงี้ย
ตีต่อใช่
มันก็เหมือนเดิม คลายความกดดันมันก็เล่นได้สบาย
อืม
ต่อบอลมัน
<coughs> ยังโชคดีอย่างนะอายังมองมองความโชคดีของแมนยูคือในกลุ่มเนี้ย
ยังมีแบบทีม
อ่าไม่ใช่ไหมเขาไม่มีแพ้ไม่มีผลแพ้ชนะกันไง
อ่า
กาลาตาสลายเสมอกับโคเปนเฮเกน
อ่าอ่าใช่
เพราะฉะนั้น แต้มเดียวมันยังไม่เยอะ แต่จ๊อบลองคิดดูนะถ้าสมมติ กาลาตาสลายหรือโคเปนเฮเกนชนะเมื่อคืนเนี้ย มันจะมีขึ้นไปโดดมีสามพร้อมกับบาเยิร์น และแมตช์แมตช์หน้าสมมุติว่าอ่ากาลาตาสลายไปเยือนบาเยิร์นอ่ายังไม่รู้โปรแกรมแล้วก็โคเปนเฮเกนมาเยือนแมนยู แล้วถ้าสมมติมันมีผลแพ้ชนะเลยเนี่ยคือผลเสมอเนี่ยอย่างน้อยบางทีมันอาจจะมีงูกินหาง อาจจะมีไปไปไปแบบไปไปตัดสินกันสุดท้ายได้แต่ถ้ามีแพ้ชนะแพ้ชนะแล้ว แล้วมันอาเคยเห็นบ่อยคือแมตช์สามแม่งไม่ไม่แมตช์สุดท้ายอ่ะไม่มีผลแล้ว สุดท้ายกูคือชนะ
เข้าไปแล้ว
ชนะเพื่อได้ไปเตะยูโรปาลีก
อ่า
แต่ถ้าเสมอหรือแพ้ก็ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย มันยังเป็นความโชคดีตรงที่ว่า ถ้าแมนยูตั้งใจทำจริงอะ อาบอกเลยว่าต่อให้แมนยูจะแพ้บาเยิร์นไปกลับ แต่ถ้าแมนยูชนะกาลาตาสรายกับโคเปนเฮเกนไปกลับ
ชนะสองแมตช์ มันก็มีสิทธิ์
<laughs> สี่สามสิบสองสิบสองแต้มเข้าแน่นอนถูกป่ะ มันการันตีมันเข้าแน่นอน เนี่ยเราลองคิดในแง่บวกนะคิดในแง่บวกว่าเออโอเคกูเจอบาเยิร์นกูแพ้คาบ้านก็ได้อะ กูแพ้คาถิ่นบาเยิร์นก็ได้แต่ว่าถ้าไปเจอกับกาลาตาสรายหรือว่าโคเปนเฮเกนเนี่ย มันเจ็บเนี่ยสี่สี่แมตช์สี่สามสิบสองสิบสองแต้มเข้าแน่ๆเข้าแน่ๆมันมันมีโอกาสยากมากที่จะตกมามาเล่นยูฟ่ายูโรปาลีก แต่ความยากของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือ กาลาตาสรายมันทีมจากตุรกี แล้วความโหดของการเชียร์บอลน่ะ เมื่อคืนมันโดนนำสองศูนย์นะ
มันแบบมันไปเชียร์ที่นู่นเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ใช่ <coughs> มันโหดจิตวิทยามันสูง ประเทศตุรกีอะคือแบบมันมันทำเหมือนมันแบบมึงมาเตะบ้านกูมึง ผลการแข่งขันไม่ค่อยดีหรอกพวกอังกฤษจะไปจะไปตุรกีอ่ะ ถ้าจะมาชนะคือมาชนะในบ้านอังกฤษแต่ถ้าจะไปตุรกีมันแบบมันเหมือนมันขู่มันบางทีแบบว่าก่อนเข้าโรงแรมเงี้ยมันจุด นู่นนี่นั่นนั่นปุ๊บปั๊บแบบแบบมันขู่อ่ะเข้าใจไหม
ทำลายสมาธิ
เออทำลายสมาธิอ่ะ ก็ ก็ยังโอเคถามว่า แต่ก็อย่างที่จอบบอกอ่ะอันนี้แฟนแมนยู คือชนะสี่สามถามว่าด้วยด้วยการมองสกอร์ขาดไหมไม่ขาดนะ แต่รูปเกมค่อนข้างมันมันก็ไม่ได้ขาดรูปเกมแต่มันค่อนข้างความเฉียบคมหรือจุดบกพร่อง
อ่าใช่
ความผิดพลาดอ่ะคือแมนยูไม่ง่ายไป ง่ายไป ง่ายไป
แล้วมันง่ายทุกลูกอ่ะ
อืมแล้วกูจะมาโหแทนแมนยูทำไมเนี่ย
แบบมันมันไวอะมันโดนไวไปจนแบบ
เออ เมื่อคืนกองแช่งเลยสบายเลยเอ้ยไม่ใช่กองเชียร์เลยลำบากใจเลย พูดอะไรวะเนี่ยพูดอะไรไป
แล้ว สรุปแต่วันไหนนะ
ลิเวอร์พูล วันนี้ไงยูโรปาลีก <laughs> วันไหนก็ได้มึงจะตกมาหากูแล้วกัน <coughs>
เจออะไร
เจอกับ แอล เอ เค พี ลิง ห้าทำเฮียอะไรล่ะ
ทีมประเทศอะไร
ออสเตรียออสเตรีย ออสเตรียประเทศนี้ไอ้
บอลเหล็กเหรอ
แมนักนักเตะลิเวอร์พูลชอบก็ไปไปตอนไปปิดซีซั่นก็ไปที่ไปที่ออสเตรียบรรยากาศดี ไม่ได้เดินทางไกลอย่าวันได้แดกกูหรอกมึงคิดว่าลิเวอร์พูลจะมาลงยูโรป้าลีกจะไปแบบอาเซอร์ไบจานอะไรเงี้ยนะเฮ้ยไปไกลมากเลยครับไปไปออสเตรีย ไปเบลเยียมแล้วประเทศที่ไกลที่สุดก็คือประเทศฝรั่งเศส อ่าเคยไปกับแม่กับย่ากับแม่กับย่ามึงอะกับแม่กูอะ ฝรั่งเศสกับอังกฤษที่แทบจะเดินข้ามพรมแดนได้ <laughs> ก็จะ <laughs> ปีนี้ไม่ได้แดกหรอก
เตะกันเลย
จอบเว้ย <coughs> อาจจะบอกจอบไว้อย่างนะว่า มันจะเตะถ้วยไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคำว่าชนะมันภูมิใจใช่ปะ ต่อให้เตะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกแปดสิบชาติแต่ถ้ามึงแพ้ทุกนัดมึงก็ภูมิใจตรงไหนวะถามดิ ภูมิใจตรงไหน เอาต่อให้กูเตะบอลอบต โคยแรงอะไรเงี้ย แต่สามแต้มกูก็ภูมิใจกูก็ภูมิใจกับคำว่าชนะของกูนะ เถียงดิเถียงอาดิ
ก็เตะไปก่อนแล้วกัน
อืมเตะอยู่แล้ววันนี้เตะ <laughs> เตะอยู่แล้วมึงจะตกมาหากูแล้วก็เนี่ย แต่ที่อาอาอาแอบดีใจนะ ที่ได้มาเล่นถ้วยนี้นะ ตอนแรกเด็กเด็กลิเวอร์พูลหลายคนอาคิดว่าเขาก็น่าจะแบบบางคนนะส่วนหนึ่งนะก็อายที่แบบว่าเฮ้ย
มาเตะยูโรป้าเนี่ย
เคยไปล้อแมนยูเขาไว้ไง แต่อาไม่อาย อากลับภูมิใจและดีใจด้วยที่มาเล่นถ้วยจริงๆนะ
ทำไม
จริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า มันเป็นถ้วยที่เจนครอปยังไม่เคยได้ มันเป็น
ยังไม่เคยเล่นปะ
ถ้วยเดียวเลยที่ ฮะ
เคยมาเล่นไหม
ก็ไม่ได้เคยมาเล่นไงเคยมาก็ตอนครึ่งฤดูกาลแรกที่เจนครอปเข้ามาคุมทีมอ่ะ คือเจนครอปเนี่ยเข้ามาคุมทีมตอนตอนอ่าฤดูฤดูหนาว ปิดตลาดธันวามกราอย่างเงี้ยเข้ามาแบบครึ่งฤดูกาลอ่ะ แล้วฤดูกาลนั้นก็มาทำต่อใครว่าเป็นได้โรเจอร์หรือเปล่าจำไม่ได้อะแต่ก็ได้เข้าชิง
อ๋อมันมันมันไม่ได้เริ่มจากต้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครอปมาเริ่มครึ่งฤดูกาล ได้เข้าชิง พอได้ได้เข้าชิงก็แพ้ แพ้เซบีย่า เฮ้ยแพ้บียาริโอเซบีย่า ใช่เจ้าพ่อเจ้าพ่อบอลถ้วยเซบีย่าแพ้เซบีย่า <coughs> แล้วหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ไป ก็คือได้จะไปโลดแล่นในแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันก็เบื่อ จริงความท้าทายมันแบบ
ไม่เคยตกเลยฮะ
มันไม่เคยตกไปเล่นยูโรป้าลีกแบบเออเอามั่งวะ ก่อนที่ครอปจะ bye bye จากลิเวอร์พูลเอามั่งวะ เอาแบบเฮ้ยเหลือถ้วยเดียวเงี้ย จริงแล้วเนี่ย ซาร่าก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ยังไม่ได้นะ ถ้วยยูโรป้าลีกเนี่ยซาร่าเจนครอปอะไรเงี้ย บอส เราก็ได้ทุกถ้วยแล้วนะ ปีที่แล้วปลายปีอาได้ยินมันคุยกันซาร่ากับครอปคุยกัน
มาไทยลีกบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซาร่ากับครอปมันคุยกันเฮ้ยบอส ผม จะยิงไม่ค่อยเยอะนะฤดูกาลนี้ปลายฤดูกาลที่แล้วนะ บอกผมยิงไม่เยอะนะผมอยากไปเล่นยูโรป้าลีก เพราะบอสยังไม่เคยได้ถ้วยใบนี้เลยบอก เจนเขาบอกเออมึงอย่าไปเต็มที่เลยเว้ยเขาบอกงั้น อาได้ยินมาข่าววงใน
ก็คืออยากมาเล่นใช่ไหม
ก็เลยแบบ อยากมาเล่นอยากมาเล่นถ้วยใบนี้เพราะว่า
อยากได้
เอออยากเติมเต็มไงมันเหมือนมันเหมือนภาพนี้ยังไม่สมบูรณ์ถ้ามันขาดถ้วยใบนี้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย อาก็ดีใจที่แบบว่าเอ้ยครอปได้ลงมาเล่นเว้ย อืมแล้วลงมาปุ๊บ ไอ้พวกเขาก็ตั้งกันให้เป็นเต็งหนึ่งผมก็เต็งหนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะก็เหมือนแมนยูปีแล้วลงมาเล่นแต่แต่แต่ ได้แชมป์ป่ะได้ป่ะได้แชมป์ป่ะยูโรปาลีกไม่ได้ แต่เปิดฤดูกาลมาเขาให้แมนยูเต็งหนึ่งนะ อืม ปีแล้วอ่ะแมนยูก็ได้เป็นเต็งหนึ่งนะ เต็งแชมป์นะ ได้ปะ ไม่แพ้อะไรวะแพ้ใครวะ แพ้ใครวะฮะ
ทีมอะไรนะ
แพ้แพ้ใครวะแพ้
ไม่ได้จำอะไรนะ
ไม่จำไงไม่จำไง อะไรวะแพ้ทีมอะไรหนูจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าใครรู้ พิมพ์บอกหน่อย เซบีย่าเนี่ยมั้งเออเซบีย่านี่แหละ ใช่
ใช่ปะ
ใช่ แพ้เซบีย่าเนี่ยแล้วเซบีย่าก็เข้าไปเป็นแชมป์หรือเปล่า ถ้าผิดก็ขอโทษมั่วไป แต่มันก็ได้จำหรอกทีมอื่นจะไปทำทำไมจำแต่ลิเวอร์พูลเรา เนี่ยจุดที่อาคิดว่ามันมันเป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดีของของ มันเป็นการประจวบเหมาะพอดีเลยว่าเออเฮ้ยคล็อปกำลังจะกำลังจะสร้างทีมบีอ่ะใช่ไหมกำลังจะสร้างทีมบีให้กับลิเวอร์พูล ก็นี่แหละ ถ้วยยุโรปแล้วถามว่ามันเป็นถ้วยใหญ่ไหม มันก็ใหญ่ในในฝั่งยุโรปรองน้อยจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูโรป้าลีกเนี่ยมันก็ยังยังยังมีศักดิ์ศรีอะ ถ้าถามว่ามีศักดิ์ศรีไหมก็มีศักดิ์ศรีและที่สำคัญคือคล็อปก็ได้ได้ปั้นนักเตะไง วันนี้ อาชื่อว่าผู้รักษาประตูจะเป็น เควินเดวินแฮร์ดีแฮ อะไรวะนั่นแหละผู้รักษาประตูหล่อๆผมทองทองเออ
ตัวรองเหรอ มือมือสอง
มือสองมือสองอลิสันน่าจะพัก ซาร่าน่าจะได้พักวันนี้ ซาร่าน่าจะได้พักแล้วเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวมามาเก่งก่อนเกมให้ฟัง นะวันนี้แค่มาอยากถามความรู้สึก อาชอบนะ กับวันนี้ เจอคล็อปมันจะได้ส่งนักเตะ กราเฟนแบก ลงแบบเหมือนแบบเข้าใจไหมเหมือนแบบว่า
ลองทีมดาวรุ่ง
เออถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถรถทามิยาไม่รู้จำทันหรือเปล่ารถทามิยาที่แบบว่าจะต้องมีมอเตอร์มีแบบรับใส่รางอะแว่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  ตอนเนี้ยคล็อปกำลังมีมีทามิยาแล้วตัวหนึ่งที่มันดีมันเร็วมันแรงแต่กำลังจะประกอบขึ้นมาใหม่ แล้วคิดว่าเฮ้ยมันจะดีเท่ากับอันเดิมไหม อามองนะสเตฟานไบเซติกน่าจะได้ลง ยาเรียวควันซ่าน่าจะได้ลง
เหมือนมันปั้นชุดใหม่เลยนะ
เออเหมือนมันเหมือนนี่แหละ แต่ก็มันจะมีมันจะมีแบบว่าตำแหน่งละตัวเพื่อมาควบคุมความเก่าอะเข้าใจไหม สมมติว่าอย่างเซนเตอร์อ่ะน่าจะเวอร์จิลฟานไดลงมาเคาะสนิมเพราะว่าเดี๋ยวต้องเจอกับเวสต์แฮมอ่ะ เวอร์จิลฟานไดลงผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ใช่อาริสันแน่นอน กองกลาง ก็อาจจะเป็นอ่าโดมินิกโซบอสไล กาเฟนแบกแล้วก็อเล็กซิสแม็ค อลิสเตอร์หรือ หรือถ้าอเล็กซิสแม็ค อลิสเตอร์ยังยังไม่เจ็บยังไม่ไม่หาย น่าจะเป็นกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนแล้วก็ ฮาวิเอเลียตหรือสเตฟานไบเซลติกนี่แหละสามสี่ตัวเนี้ย ก็คือก็คืออาคิดว่าคล็อปก็คงบอกว่าเฮ้ยกูให้มึงเต็มที่นะ ก็เล่นให้เต็มที่อ่ะแพ้ก็ไม่เป็นไรถูกป่ะชนะไม่เป็นไรอาไม่รู้หรอกว่าคล็อปมัน มันให้ จิตวิทยากับนักเตะยังไงแต่อารู้สึกว่าเออมัน มันก็ทำให้นักเตะเรียกจิตวิญญาณ เล่นให้แบบยอมถวายหัว กราเฟนแบกน่าจะได้ลงแน่นอน เอนโดเออ เอนโด เอนโดอาจจะเป็นตัว holding ตัวตัดเกมเอนโดกราเฟนแบก แล้วก็เคอร์ติสโจน มันได้ลองทีมออกมาเนี้ยได้ลองทีมอาอาคิดว่านะ เบนโดก็ไปอ่ะ เบนโดกอ่ะ
มัน
เผลอๆและแม่งลงแทนซาร่าด้วยฮะ
มันเจอทีมไม่ใหญ่ด้วย ก็น่าจะเอาตัวพวกนี้ลง
เออเอาตัวเยาวชนนั่นแหละลงอาคิดว่านะ ก็มันเป็นมันเป็นแมตช์ที่เราตั้งตารอคอยว่าเฮ้ย เราจะได้เห็น ไม่ได้ไม่ได้อายใจหรือว่าไม่ได้แบบอายที่แบบมาเล่นถ้วยยูโรป้าลีกนะแต่กลับรอคอยด้วยกลับรอคอยว่าเฮ้ย มาแล้ว ทีมอนาคต มันมาแล้วเจอคล็อปกำลังจะสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นรากฐานเป็นพิมพ์เขียวให้กับสโมสรลิเวอร์พูล อาคิดอย่างนั้นนะ แล้วมันคิดดูดิว่าถ้าสมมติวันนี้นะ สมมตินะหลับตาคิดนะแต่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวมารับเก่งหลังเกมอีกรอบนึง <coughs> วันนี้ถ้า ผู้รักษาประตูเป็นมือสองเซนเตอร์เป็นเป็นฟันไดคุม อย่าเรียกควันซ่า อ่าแบ็กซ้ายซิมิการ์ดนะ เซนเตอร์คู่กับ ควันซ่าอ่าถ้าควันซ่าเจ็บไม่เยอะจากแมตช์ที่แล้วนะ แบ็กซ้ายซิมิการ์ดแบ็กขวา
ซิมิเก้
ซิมิเก้ซิมิโกเมสแบ็กขวาโกเมส ของกลางก็เนี่ยพวกเนี่ยวัตถุเอนโด กราเฟนแบกไบเซติก อ่าไม่เอาเลยสมมติเท่าอาอาจจะแบบสมมติอะไรไปเป็นสำรอง เนี่ยคือที่โจนฮาวิเอเลียต ซ้ายอ่ะ ซ้ายเอาหลุย อ่าหลุยส์อาร์ตลง อ่าหน้าเป้าเป็น ดาวินนูนเยส ปีกขวาเป็นเบนโดกแม่งเลย หรือไม่ก็ฮาวิเอเลียต เล่นเล่นแทนซาร่า นะนะเดี๋ยวดู ตั้งตารอคอยเลยวันนี้ ไปแดกขึ้นดื่มบำรุงกำลังสักสี่ห้าขวดเดี๋ยวกลัวหลับ
ไปกี่โมง
ตีสี่ ไปดึกไป <laughs> ได้เป็นใจให้แฟนแมนยูเด้อ นะจำนะ หลานหลานหลานหนูหลานหนูนี่ หลานหนู หลานหนูเองหลาน อาเชียร์ลิเวอร์พูล ฝึกฝนนะเสื้อผ้ากางเกงผ้าพันคอทุกอย่างซื้อมาให้หมดไอสัตว์โตมาเชียร์แมนยู
แล้วเป็นไง
ไอ้หน้าเหี้ย